สวัสดีครับผมกับบ่าวโอ๋คนน้อยไทยขอนแก่นนะครับมื้อนี้สิเอาหมูจากชั้น2ลงไปชั้นล่างเนาะครับเนาะ ไล่เข้าลิฟต์นะครับไล่เข้าลิฟต์แล้วก็ ลงไปชั้นล่างครับ เอาอาหารรอ เวลาเข้ามาแล้วมันจะบ่ได้ออก ฟ้าวออกไป สองคนกับยองนิ้มครับ เฮ้ยแล้วนะ ย่า มาเนาะ เนาะเนาะ อ่า เนาะเนาะ เนาะ อ่า มาเนาะ เทมา เนาะ หมูไหม้มันเอาเขายากครับหมูไหม้เนี่ย นี่นะครับมือจังซี่ละมือเมื่อยเพราะว่าต้องได้ปล่อยออกผู้เดียว ปล่อยออกผู้เดียวผู้หนึงก็ต้องไล่ไปก่อน4-5ตัวไล่ออกไปก่อน ไป เนาะ เนาะ ต้องเอาออกผู้เดียวครับผู้หนึงก็ไป ขัดลาบอยู่ตัวมันออกยากก็บ่ออก เนาะ เอ้ย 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 ไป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  มาเนาะ ไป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  เอ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป มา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 เฮ้ย มือนี่แหละครับมือหนักเลย ไปไปไป มาดิ เฮ้ย เฮ้ยดูครับ ไล่เขารีบครับ หมูขึ้นรีบลงรีบค้นขึ้นลงบันไดพี่น้องมาเนี่ย นี่เป็นหมูที่ว่ามันผสมพันธุ์ติดแล้วก็เอาลงมาพักไว้ชั้นล่างนี่ครับ เพื่อสิรอส่งแผนกนั่นอีก
뭐라는 거야?
비디오 찍어요.
왜 찍어?
<laughs> 유튜브 네, 저는 유튜브 했어요. เนี่ยครับ ลงลิฟต์มาคนหนึงก็ไปรับครับน้องนิ่มเราก็เป็นคนไปรับอยู่คน ออกผู้เดียวแล้วก็มาปล่อยเพิ่นก็รับอย่างเดียวแล้ว โอเค เอามาเอามาเอามา ไปเร็ว ไปไปไป อาจารย์ เร็ว เฮ้ย ไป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  나와 나와. 자, 야, ไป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  นะ เอา ไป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  ไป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  ฉันครับ ไปไปไป ไปไป ไปไปดีครับ เวียนเอาไว้ นั่นมึงไงยากอีกแล้ว เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยมุสวะ เฮ้ย 야! 야! อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่า เฮ้ย หมูไหมมันยากครับหมูไหมนี่ หมูไหมมันย่านบ่อยากไปเพราะอย่างหยัง งานเขาก็หึงเรียงงานเขาก็หึงหลายหมูไหมมันบ่ไปเขาก็ บ่อยากตีบ่อยากหยังมันดอกแต่ว่างานเจ้าของก็เร่ง หมูก็ขึ้นลงลิฟต์คนก็ขึ้นลงบันไดนะครับ มื้อนี้มื้อวานนั่นปล่อยออกไป เอาไปส่ง32แม่ อาทิตย์นี้บ่ได้ส่งหลาย อาทิตย์ได้ส่งหลาย60-70ตัวก็ มื้อต่อมาก็ได้ย้ายจากชั้น1ลงชั้น2นี่ก็คือกันครับย้ายลงไปแทนที่60-70แม่คือ มื้อนี้ย้ายจากชั้น2ลงไปนี่33แม่ ย้าย33แม่มื้อนี้ โอ้หัวอาหารอ้อยในลิฟต์ไว้ เวลามันเข้ามาแล้วมัน แต่มันกินอาหารอยู่นี่ก่อนเยอะมันกลับออกไปถ้าบ่มีอาหารนี่มันกลับออกไปเร็วครับ 일곱 마리 형님? 맞아. 심주. 이거 일곱 마리. 일곱 마리. 이거 반주. 아, 나와. 가자. 아. 아, 나와. 아, 나와. 나와, 나와. 아. 가자. 이건ไปแล้ว 아, 나와. เอ้ย บางมือก็เกียกขี้ล้อมอ้อมแล้วครับย้อนเอาออกผู้เดียวทั้งที่ละ ส่งเสือนี่โอ้มีแต่ขี้หมูนะผมอ่ะ พอเอาออกคนเดียวใส่ขาดัน ออก มันออกยากมันก็บ่ออก ผู้หนึงก็ไปปิดลิฟต์ เข้าไป4-5ตัวก็ต้องไปปิดลิฟต์ไว้아하하하 같이 가. 아, 잘 들어가. ไล่เขาลิฟต์เทละ8ตัวครับ นี่
이따가 어차피 11마리, 11마리야. 5마리, 6마리가.
ทำวัน 11마리?
탈주 11마리밖에 안 내려와.
아.
오늘 총 34마리.
아.
5마리, 6마리
네.
나 돌려, 팔 힘 안 들어가, 나 지금.
아, 판주 11마리?
어.
아.
나 지금 모리판 못 들겠어.
예. 다섯 마리, 다섯 마리. 다섯 마리, 여섯 마리. 아, 네.
여기 지금 7마리 들어가고.
예. มือนักก็นัก บ่นักก็บ่นักว่าเอ้ยสั่นละกัดแล้วกันอยู่หั่นละเอา 나와 나와. เฮ้ย